เดินลงไปค่ะ จากมุมสูง น้องขิมจับด้วยนะลูก เออ จับด้วย หันมาดิ พ่อเดินหนีทำไมเนี่ย หนาวไหมพ่อ อากาศเย็นไหม
สิบเก้าองศา
สิบเก้าองศาค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่เรายังไม่เย็นเลย
เปิดแอร์ยี่สิบห้าองศาแต่นี่สิบเก้าองศาเครื่อง
ยังไม่เย็นเลย
แอร์ใหญ่ที่สุดในโลก
ไข่เจียวน่ากินไหมคะ ค่อยๆกินเด้ออีพอมันสิติดคอจ้า กินกับบรรยากาศเย็นๆจ้า อร่อยไหมพ่อข้าวไข่เจียว หันหน้ามามุมสวยหน่อยดิ
อร่อยครับ
อร่อยครับ เฮ้ยหนาวไหมคะน้องเข็ม เอากินข้าวไข่เจียวกันค่ะ น้องเข็มหนาวไหมคะ
แค่นั้นแหละพอ
อากาศเย็นมากเลยค่ะ กินข้าวไข่เจียวแล้วก็ สวยงามมากเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นทะเลหมอกนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ที่เรานั่ง กินไข่เจียวตรงนี้ด้านหน้าเราคือผาตอมใจนะคะ ทุกคนมาเที่ยววันหยุดเยอะแยะมากมายค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนใครว่างก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะ เอาเลยค่ะ หิวจัดไปเลย
เย็นว่ะ
โอ้ยน้อง
เย็นเลยเย็นเย็นแต่ว่าเย็นอากาศเย็น
อืม
หนูอากาศหนูอากาศพอดีเลยนะคะเนี่ย
อากาศเย็น อากาศกำลังเย็นยี่สิบห้าไม่ถึงยี่สิบห้าองศามั้ง
หายใจกำลังดีเลย
ใช่
เท่าไหร่สูงมาเท่าไหร่สี่ร้อย
ไปจะได้ต้อมใจ ตัวนี้หยิบซีมั้งนี่
อากาศเย็นนะสูง
ซีแล้วนี่ หายใจสะดวก
อากาศเย็น อากาศมากมาก อากาศเย็น โซนโซนเย็นโอโซนจะดีกว่าดีกว่าเขาค้อ
เย็นแล้ว
อ่าดีกว่าเขาค้อนะโอโซนเนี่ย ปากช่องเนี่ยดีกว่าเขาค้อนะแต่เขาค้อมีแต่ภูเขา
อ๋อเลือดขาโต
ยังมีต้นไม้ในภูเขาเลย โคราชใกล้ๆเขาค้อมีแต่ภูเขาหัวโล้น จับบ่ได้จับบ่ได้ใจเย็น เออจับบ่ได้นะ